วันนี้ผมใส่กระหนกท้ายทอยท่านละครับ เดี๋ยวให้ดูเห็นกันหรือเปล่าแสง ผมไม่ได้ปรับแสง แสงไหนวะปรับแสงให้สว่าง เนี่ยครับกระหนกท้ายทอย ให้สมดุลการ composition ครับ โอเคครับผมให้กระหนกเลื้อยไปฝั่งนี้ก็จบแล้วครับ ผมนอนแล้วเซ็น จบเลย <laughs> โอเคครับแล้วพรุ่งนี้ก็ สร้างแรงบันดาลใจวาดภาพใหญ่ภาพใหม่ต่อครับ ภาพเล็กไม่ไหวแล้วเบื่อครับ ยุคนี้ต้องภาพใหญ่ <laughs> เดี๋ยววาดไปมากๆ ภาพใหญ่เบื่ออีกเอาใหญ่กว่านี้อีก <laughs> ก็แก่แล้วครับวาดเล็กมาเยอะ โอเคครับ ขอไหว้ท่าน นี่ตูดเหม็นนี่ตูดดาวไปอิมแย่หลาน องค์บอกเก้าคุ้มครองครับ ตามคำสอนของท่านครับ แด่ต้นไม้ของพ่อ เล่นหรือยังเกมขุนนลพบุรีแด่ต้นไม้ของพ่อครับ ขอองค์ละเก้าคุ้มครองทุกคนนะครับ เดินทางกันปลอดภัยครับ ต้องรีบวาดจะได้นอนไปดูแลผู้สูงอายุอีกครับ ต้องรีบไปพี่อ้วน บอก ให้ไปแต่เช้า <laughs> ต้องเช้าอีก โอเคครับบอกแม่แล้วครับขอองค์ละเก้าคุ้มครองครับมีความสุขกันทั้งโลกอยู่สวนหายข้าวเหลียงข้าวหอมลพบุรีครับ